คนพิการ คนพิการมี 2 ประเภท คือพิการทางกายและพิการทางใจ ความพิการทางกายมาจากความบกพร่องของร่างกาย สาเหตุมาจากอุบัติเหตุน้อยใหญ่ หรือจากอาหารที่เป็นภัยต่อสุขภาพ อากาศที่ปนเปื้อน และอื่นๆ ความพิการทางใจมาจากความไม่สมดุลในทางความคิด และหาข้อสรุปที่ถูกต้องไม่ได้ เขาจึงอยู่ในวังน้ำวน เขาเสียเวลาเสียโอกาส เมื่อดูความพิการระหว่างทางกายและทางใจแล้ว เราบอกได้เลยว่า ความพิการทางใจมันหนักหนากว่าความพิการทางกายมากนัก มันมีผลกระทบต่อร่างกายด้วย วันนี้พระเยซูเจ้าพูดถึงความพิการทางใจของผู้ฟังพระองค์ว่า เขาฟังแล้วฟังเล่า แต่ไม่เข้าใจ มองแล้วมองเล่า แต่ไม่เห็น เพราะจิตใจของพวกเขาแข็งกระด้าง ทำหูทวนลมและปิดตา ชีวิตคนเราถ้าไม่ก้าวหน้าก็ถอยหลัง ถ้าเราแก้ปัญหาความพิการทางใจด้วยการเข้าหาพระเยซูเจ้าแล้ว พระองค์จะช่วยเราให้มีกำลังใจในการเดินไปข้างหน้าเรื่อยไป เรื่อยไป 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 พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng